ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้พาจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใส่แว่นbifocal นะคะแว่น bifocal อันนี้ก็คือเป็นแว่น2ชั้นนะคะส่วนคือคุณน้องท่านนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยัง ไม่เคยใส่แว่นยังไม่เคยใส่แว่น2 ชั้น
ไม่เคยเลยค่ะ
ค่ะคุณน้องคนนี้ยังไม่เคยใส่แว่น2ชั้นส่วนคุณน้องท่านนี้นะคะเป็นลูกค้ามา20กว่าปีที่แล้วแล้วใส่แว่น progressive มาตลอดแล้วพอมาตอนนี้คือจะเปลี่ยนเป็นแบบใส่แว่น2ชั้นเพราะว่าคือสายตาสั้นน้อยลงแล้วจนเหลือแค่เป็นสายตาเอียงก็เลยมีความรู้สึกว่าฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่ progressive เพราะว่าคือ ตอนนี้คือมองไกลเนี่ยไม่ใส่แว่นก็ได้ในความรู้สึกเขาอะนะคะแต่พาก็พยายามบอกว่าควรที่จะต้องใส่ให้ติดตาเพื่อที่จะรักษากล้ามเนื้อตาไว้นะคะทีนี้ก็เลยหันกลับมาใช้เป็นแว่น2ชั้นแล้วทีนี้พอเวลาดูหนังสือพอเวลามองไกลอะนะคะส่วนคุณน้องท่านนี้เก่งมากเลย ไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะคะแต่พอใส่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเดินได้เลยดูหนังสือก็ดูได้นะคะ
ใส่ได้เลยค่ะ
ส่วนคุณน้องท่านนี้ก็แบบประเภทที่ว่า ความรู้สึกฝังใจ กับ progressive ฉันใส่แว่นดูหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยฉันดูได้ทุกระยะแต่พอมาเป็น progressive ทำไมไอ้นี้ฉันต้องเงยหน้าขึ้นอย่างนี้ทำไมยกแว่นขึ้นมาอย่างนี้มันจะสูงกว่ามันจะดีกว่านะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใส่ progressive เวลาเราดูหนังสือเราจะเงยหน้าขึ้นเองนะคะเราจะเงยหน้าขึ้น ตามปกติของคนที่เคยใส่แว่นมาก่อนเคยใส่2ชั้นใส่ progressive มาก่อนแต่พอมาใส่แว่น2ชั้นเนี่ย เราจะต้องเงยหน้าขึ้นนิดหนึ่งเพื่อที่จะเอาตาเราเนี่ยมาอยู่ตรงช่องกลางแต่ว่า progressive เนี่ยช่วงดูหนังสือมันจะสูงกว่าในระยะของแว่น2ชั้นนะคะฉะนั้นมันจะมีความเหลื่อมล้ำกันนิดหนึ่งนะคะ ลองดูนะคะว่าถ้าสมมุติว่า แว่นอันเนี้ยมองไกลเราก็จะมองได้ตามปกติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วทีนี้ลองดูว่าดูหนังสือ นะคะ ใช่ไหมคะถ้าดูหนังสือเนี่ยถ้าดูหนังสือดูในระยะแบบเนี้ยถ้าเราเข้าตัวใกล้นิดนึงนะคะเราก็จะไม่ต้องเชิดหน้าสูงขึ้นนะคะในลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ย ข้อศอกเนี่ยตั้งให้มันเป็นลักษณะตั้งฉากนะคะแล้วก็ดูหนังสืออย่างนี้ดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราไปยกแว่นขึ้นสูงปุ๊บ
เราต้องเงยหน้าขึ้นสูง
เราก็จะต้ องเงยหน้าขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่า อ่ะก้มหน้าเหมือนเดิมอ่ะก้มหน้าลักษณะแบบเดิมถ้าอย่างเงี้ยดูได้
ได้
แต่พอเราก้มหน้าในลักษณะนี้ปุ๊บเรายกกระดาษเรายกหนังสือขึ้นสูง
ดูไม่ได้
เราจะเห็น รอยเส้นที่แบ่งเป็นเส้นสองชั้นตรงนั้น ฉะนั้นตัวหนังสือกับตัวหนังสือที่เราเห็นเนี่ยมันจะเหลื่อมล้ำกันใช่ไหมคะของคุณพี่เป็นไหมคะนะคะของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณน้องท่านนี้ก็เป็นแต่ว่าคุณน้องท่านนี้คือพอบอกว่าดูหนังสือเนี่ยให้อยู่ในเหลือบอยู่ในลักษณะไหนคุณน้องทำได้เลยนะคะ
คือปกตินี่อายุ59แล้ว ปกติไม่เคยไม่ชอบใส่แว่น นะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่แว่นสายตามานานแล้ว แต่ทีเนี้ยพอมาน้องแนะนำให้มาตัดแว่นที่ร้านพี่พานะคะ ที่ร้าน Vision Point ชั้นอิสระชั้น2นะคะ วันนี้ได้มาลองใส่แว่น
โฆษณา โฆษณาให้ด้วย
พี่เขาแนะนำตั้งแต่แรกเลยว่าวิธีใส่แว่นเนี่ยเราควรจะใส่จากข้างล่างขึ้นไปเพื่อให้มันเกี่ยวหูนะคะ แล้วแว่นเนี่ยจะไม่หล่น เพราะว่าโดยปกติคนทั่วไปจะใส่แว่นคือข้างบนลงไป อันนี้มันจะไปเกี่ยวผม
ใช่
แล้วมันจะทำให้แว่นเนี่ยร่วงลงมาใช่ไหมคะ
ใช่มันจะทำให้คือเส้นผม
แว่นมันเคลื่อน
แว่นเราเนี่ยขาแว่นเราเนี่ยพอมันไปโดนเส้นผมตรงเนี้ยมันก็จะลื่นพอมันลื่นเสร็จปุ๊บพอเวลาเราก้มเนี่ยคือหน้าแว่นอ่ะมันจะหล่นลงมามันจะทำให้โฟกัสอะไรพวกนี้มันเสีย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ
ทีนี้เนี่ย แว่น biofocal เนี่ย
bifocal
bifocal เนี่ยค่ะ ข้างบนเนี่ยมันจะมองระยะไกล รู้สึกวันนี้เห็นภาพ ตัวหนังสือนะคะ ระยะไกลได้ชัดมากนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นระดับสายตาปกติเราใช้มือถือจะอยู่ระดับนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเราแค่ก้มหน้าลงนิดนึงก็คืออ่านได้ชัดขึ้น อันนี้แบบดีมากเลยค่ะ แล้วก็ลองไปเดินข้างนอกดูนะคะ เดินขึ้นเดินลงที่ชานอิสระเนี่ยก็รู้สึกปกติไม่ได้เวียนศีรษะอะไรคือดีมากๆเลยค่ะแนะนำเลยค่ะร้านนี้
ค่ะ คือ
Vision Point ค่ะ
ข้อสำคัญนะว่าข้อสำคัญว่าถ้าเราใส่เลนส์ progressive หรือว่าเราใส่แว่น2ชั้นนะคะ2ชั้นก็คือ bifocal นะคะเวลาเดินน่ะเราต้องก้มหน้ามากๆเพื่อที่เราจะเอาอันบนเนี่ยอันบนนี่คือจุดบนเนี่ยนะคือจุดมองไกลฉะนั้นเวลาเราเดินเวลาเรามองพื้นนั่นคือระยะไกล
ค่ะ
นะคะเราจะต้องเอาระยะไกลเนี่ยไปมองพื้นนะคะเราจะเดินเงยหน้าไม่ได้เพราะถ้าเราเงยหน้าปุ๊บเนี่ยเราจะเจอระยะกลางพอเราเจอระยะกลางปุ๊บเราจะเห็นพื้นเหลื่อมล้ำ
ค่ะ อือหือ
นะคะเหมือนกับแว่นอันนี้พอพี่เงยหน้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอพี่มองพื้นปุ๊บพี่จะเห็นรอย
มันจะเห็นสองชั้น
นะคะ
ค่ะ
จะเห็นเป็นรอยสอง
สองแบบ
เขาเรียกอะไร ซ้อนกัน
ซ้อนซ้อนกัน
ภาพซ้อน
มันจะเห็นเป็นรอยซ้อนนะคะแต่ถ้าสมมติว่า
นะ ค่ะ โดยปกติ
จำเอาไว้เลยมันมีหลักของมันนะคะ progressive หรือเลนส์2ชั้น bifocal เวลาถ้าเดินให้ก้มหน้ามากๆก้มหน้ามากๆแล้วก็มองเหลือบตาขึ้นสูงนิดนึงเราก็จะไม่เห็น ภาพที่เป็นซ้อนกันในช่วงใหม่ๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้นั่งพยายามเชิดหน้าเขาไว้ เพราะว่าเวลาเรานั่งเนี่ยเราดูหนังสือเราจะหยิบขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราก้มหน้า เวลาถ้าเรานั่งก้มนั่งแล้วเราก้มหน้าตัวอักษรตัวหนังสือที่เราเห็นเนี่ยมันจะเบลอ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเรานั่งแล้วเราเชิดหน้าขึ้นไว้ปุ๊บเนี่ยดูหนังสือมันจะเห็นชัดนะคะจำไว้เลยว่าเวลาเดินฉันก้มหน้า เวลานั่งฉันเชิดหน้า แค่นั้นนะรับรองได้ดูได้นะคะตอนนี้นี่คือของคุณน้องคนนี้นี่ค่อนข้างจะโอเคและเก่งมากเลย
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะส่วนคุณน้องท่านนี้ยังมีเครื่องหมาย question mark อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีความ
ชัดเจน ก็แต่ก็มองได้แล้วนะคะเริ่มชินแล้วว่าเวลาอ่านหนังสือก็ต้องมองลงต่ำนิดนึง
ค่ะไม่ใช่ เวลาดูหนังสือเนี่ยให้เงยหน้าขึ้นนิดนึง เงยหน้านะคะ ถ้าเรามองต่ำเนี่ยเราจะไม่เห็น สมมุติว่า
ก็คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ใส่แว่นสอง bifocal ที่มันเป็นเลนส์สองชั้นนะคะ จริงๆแล้วมีความรู้สึกอะเดิมเนี่ยเห็นแม่ใส่ก่อน
ใช่ไหมคะ
มีความรู้สึกว่าโอ้แว่นคนแก่แต่จริงๆพอได้มาใส่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแก่หรืออะไรเท่าไหร่มันก็คือทันสมัย แต่ว่ามันไม่ต้องมีแว่นสองอัน
ใช่ใช่
คือสะดวกตรงนี้เองอะค่ะ
ใช่อ่ะงั้นเดี๋ยวขอโชว์คุณแม่ด้วยนะคุณแม่คุณแม่คุณแม่
ค่ะ แม่โชว์แน่หน่อย
อันนี้คือคุณแม่ค่ะ คุณแม่นี่เป็นลูกค้าพาตั้งเท่าไหร่แล้ว20 ปีได้แล้วนะ
ใช่ค่ะ
20กว่าปีแล้วค่ะคุณแม่ ตอนนี้นี่คุณแม่มาสอนคุณลูกใส่แว่น2ชั้นแล้วนะลูกลูกลูกก็เรียกอะไรนะลูกลูกแก่แทนคุณแม่แล้ว
อายุสวแต่ว่าใจยังไม่สวนะคะ
คุณแม่ไปไหนไปทั่วเลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เลยมาให้ความรู้กับเพื่อนๆ เท่านี้นะคะ ยังไงก็ลองดูนะคะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าใส่แล้วมีปัญหาหรือยังไง ถ้าไม่เข้าคลิปนี้ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ Vision Point ตึกชาญอิสระชั้น2ค่ะ พี่พาเจ้าของร้านเนี่ย
น่ารักมาก
ยินดีบริการน่ารักมากมีแนะนำ
นี่ลูกค้า
เทคนิค
นี่ลูกค้า
วิธีการดูแลสายตาได้ดีมากๆเลยค่ะ
นี่ลูกค้ารายนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะคนมาทำผลนี้ผลที่สองไหม
รายแรก ใช่ค่ะ
มาทำผลนี้ผลที่สองเมื่อ10 ปีที่แล้วนะ
ใช่
เมื่อ10 ปีที่แล้วมาทำนี่วันนี้มาเป็นผลที่สอง
ค่ะ
แต่คุณแม่นี่3-4 ปีก็มาครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ของคุณแม่นี่3-4 ปีมาครั้งหนึ่งเหมือนกับคุณลูกสาวคนนี้นี่ก็3-4 ปีมาครั้งหนึ่งแต่มารู้จักกับร้านนี้เพราะ ตั้งแต่สมัยก่อนนู้น
นานแล้วค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ตั้งแต่อยู่ตึกเก่าอาคารเก่าสุขุมวิท
ถ้าจำไม่ผิดนะว่า คุณน้องอ่ะ ทำงานอยู่ที่ตึกแล้วก็เข้าห้องน้ำ แล้วในคนในห้องน้ำคุยกัน ใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ค่ะเพื่อนเพื่อนที่บริษัทแนะนำมา
ไม่ใช่เพื่อนแนะนำ อ๋อเพื่อนที่แนะนำเพื่อนที่บริษัทแนะนำมาแต่ก็รู้สึกว่าจะมีนะแบบประเภทที่ว่าเข้าห้องน้ำแล้วได้ยินเขาคุยกันว่าร้านที่อยู่ร้าน
มาร้านนี้สิ
Vision Point ที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้มาร้านนี้สิมาร้านนี้สิเสร็จแล้วแกก็มาตามลายทาง
อืม อืม อืม
ค่ะ
นะคะ
อืม
มีนะคะมีอย่างเงี้ยมีอยู่ 2-3 รายที่มาอย่างนี้ตั้งแต่สมัยอยู่ร้านนู้นนะคะไม่ใช่มาร้านนี้ร้านนี้ก็รอดูนะว่าจะมีคนมาตามลายทางหรือเปล่า
อันนี้ตามมาจากร้านที่สุขุมวิทค่ะ
ค่ะเพราะว่าย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย
ปัจจุบันอยู่ชานอิสระนะคะ
นะคะได้มาอยู่ตรงเนี้ย2 เดือนแล้วเงียบมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ